เพราะพวกเขายังโกหกไม่เลิกโลกถึงต้องมี Bitcoin คุณเคยสงสัยไหมว่าเงินที่เราใช้กันทุกวันมีมูลค่าจริง ๆ หรือไม่ เงินหรือ fiat money เป็นสิ่งที่เราเชื่อมั่น โดยไม่มีสินทรัพย์ค้ำประกันวันนี้ เงินของเรากำลังสูญเสียคุณค่าไปทุกวันจากอัตราเงินเฟ้อที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ แต่คนส่วนใหญ่กลับไม่เคยตั้งคำถามกับมันเลย Bitcoin ไม่ใช่แค่เทคโนโลยีใหม่ แต่เป็นทางออกจากระบบที่ล้มเหลวที่เราถูกหลอกให้ใช้งานมาตลอด ทำไมโลกถึงต้องมี Bitcoin เรามาหาคำตอบกัน เงิน fiat และปัญหาของระบบการเงินโลก ย้อนกลับไปปี 1971 ประธานาธิบดีริชาร์ดนิกสัน ของสหรัฐประกาศยกเลิกการผูกค่าเงินดอลลาร์กับทองคำหรือที่เรียกว่านิกสันช็อค ตั้งแต่นั้นมาดอลลาร์และสกุลเงินอื่นๆ ไม่ได้มีสินทรัพย์รองรับอีกต่อไปแต่มันถูกพิมพ์ออกมาได้ไม่จำกัด รัฐบาลอ้างว่าเงินเฟ้อเล็กน้อยเป็นเรื่องดี โดยมีเป้าหมายอยู่ที่ 2%ต่อปีแต่ความจริงแล้ว เงินของคุณถูกลดมูลค่าไปเรื่อยๆ และการออมเงินแบบเดิมแทบจะไร้ค่า Bitcoin เกิดขึ้นมาเพื่อต่อต้านปัญหานี้ Bitcoin คืออะไร และแตกต่างจากเงินทั่วไปอย่างไร Bitcoin เป็นเงินสดดิจิทัลแบบไร้ตัวกลาง หรือ Peer to Peer Electronic Cash ที่ไม่ต้องพึ่งธนาคารหรือรัฐบาลใด ๆ มันถูกสร้างขึ้นในปี 2008 โดยบุคคลนิรนามที่ใช้ชื่อว่าซาโตชิ นาคาโมโตะ คุณสมบัติของ Bitcoin ที่ทำให้มันเหนือกว่าเงินทั่วไป 1. มีจำนวนจำกัด มีเพียง 21 ล้านเหรียญเท่านั้น ซึ่งแตกต่างจากเงิน fiat ที่สามารถพิมพ์เพิ่มได้ไม่จำกัด 2. ไร้ศูนย์กลาง ไม่มีใครสามารถควบคุมมันได้ไม่ว่า จะเป็นรัฐบาลธนาคารหรือองค์กรใด ๆ 3. ปลอดภัยและโปร่งใส ทุกธุรกรรมถูกบันทึกลงบนบล็อกเชน และไม่มีใครสามารถเปลี่ยนแปลงข้อมูลย้อนหลังได้ 4. ไม่สามารถยึดหรืออายัดได้ ต่างจากบัญชี ธนาคารที่รัฐบาลสามารถอายัดเงินคุณได้หากใช้ Bitcoin คุณคือเจ้าของเงิน 100% Bitcoin คือระบบการเงินที่เป็นธรรมที่สุดในประวัติศาสตร์ ตัวอย่างจริงทำไมเงิน fiat ถึงไม่น่าไว้ใจ ลองดูประเทศที่เคยเผชิญปัญหาเงินเฟ้อรุนแรง เช่น เวเนซุเอลา เงินเฟ้อพุ่งทะลุ 1 ล้านเปอร์เซ็นต์ทำให้ประชาชนต้องหันมาใช้ Bitcoin ซิมบับเว เคยพิมพ์ธนบัตรมูลค่า 100 ล้านล้านดอลลาร์ซิมบับเว แต่ไม่มีค่ามากพอจะซื้อขนมปัง ตุรกี ค่าเงินลีราตกลงกว่า 80%ในเวลาไม่กี่ปี Bitcoin เป็นทางรอดจากปัญหาเหล่านี้ ลองวิเคราะห์ Bitcoin จะมาแทนที่เงิน fiat หรือไม่ ฝ่ายที่เชื่อใน Bitcoin มองว่า Bitcoin จะกลายเป็นมาตรฐานทองคำดิจิทัล เนื่องจากมันสามารถรักษามูลค่าได้ในระยะยาว ต่างจากเงินที่รัฐบาลสามารถพิมพ์เพิ่มได้เรื่อยๆ ฝ่ายที่ไม่เชื่ออ้างว่า Bitcoin มีความผันผวนสูง และยังไม่สามารถใช้แทนเงินสดได้จริง เพราะเครือข่ายยังทำธุรกรรมได้จำกัดเมื่อเทียบกับบัตรเครดิต แต่ความจริงคือ Bitcoin พัฒนาไปอย่างรวดเร็ว ปัจจุบันมีเทคโนโลยี Lightning Network ที่ช่วยให้สามารถทำธุรกรรมได้เร็วและถูกลง ซึ่งอาจทำให้มันกลายเป็นระบบการเงินใหม่ของโลกได้ในอนาคต โลกต้องการ Bitcoin เพราะอะไร 1. เงินเฟียตถูกพิมพ์เพิ่มจนสูญเสียมูลค่า แต่ Bitcoin มีจำนวนจำกัดเพียง 21 ล้านเหรียญ 2. เงินเฟียตถูกควบคุมโดยรัฐบาล ส่วน Bitcoin เป็นเงินที่ใครก็ใช้ได้ไม่มีใครห้ามคุณทำธุรกรรมได้ 3. เงินเฟียตสามารถถูกอายัดหรือเซ็นเซอร์ได้ แต่ Bitcoin เป็นอิสระจากการควบคุมของรัฐ 4. Bitcoin เป็นเทคโนโลยีที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงการเงินที่เสรี นี่คือเหตุผลที่โลกต้องการ Bitcoin และคุณก็ควรศึกษา และทำความเข้าใจมันก่อนที่มันจะกลายเป็นมาตรฐานใหม่ของเงินในอนาคต Bitcoin ไม่ได้เกิดขึ้นมา เพื่อให้คุณรวยแต่มันเกิดขึ้นมา เพื่อให้คุณมีอิสรภาพ ขอบคุณที่ติดตาม StackSat แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป
Stack Sats, stay humble.